ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวปิดไม่มิด เพราะฉะนั้นแล้ว มีอยู่อย่างหนึ่ง พอพี่ขึ้น รถตำรวจ สายหนึ่งเก้าหนึ่ง ปรากฏว่า ขึ้นไปขึ้นมา พนักงานขายตั๋วเขาบอกเขาจำพี่ได้ สุดยอดมากเลยพี่น้อง แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง เราเกิด ไปทำอะไร ไม่ดีเข้าไว้ ก็จะเข้า เอ่อสุภาษิตที่ว่า ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวปิดไม่มิดนะพี่น้อง และพี่ก็มีคน จำพี่ได้ หลายคน ตอนนี้ก็ต้องยิ่งระวังตัว มากขึ้น เพราะว่า มันมีคนเห็น ก็ ประมาณว่า คนก็คงจะ สงสัยในตัวพี่ หลายคน ว่าพี่ นั่งรถไปไหนกันนั่งได้ทุกวัน บางคนก็ถาม บางคน ก็ถามซ้ำๆกัน คำตอบก็เหมือนเหมือนกัน ทุกครั้ง ทุกวัน แต่ พรุ่งนี้ วันออกพรรษา พี่ก็หยุดยาวสามวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ พอดีพี่น้อง มันช่าง มา เรียกว่าติดต่อกัน โดยบังเอิญนะพี่น้อง แล้วก็วันที่สิบสาม วันสวรรคต ในหลวงรเก้าก็หยุดอีกพี่น้อง วันที่ยี่สิบสามวันปิยะก็หยุดอีกพี่น้อง เดือนนี้ วันหยุด ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สู้ เดือนก่อนๆไม่ได้ หยุดเยอะ ทั้งต้นเดือนปลายเดือน เพราะนั้นแล้ว การที่พี่ นั่งรถ เดินทาง แบบ อย่างนี้ก็ เรียกว่า มีทั้งคนชม และมีทั้งคนด่า คนด่าพี่นี่ เขาก็อิจฉาพี่ อย่างยายพรวน พอเห็นว่าพี่ไม่สนใจ อันหลังเขาก็ไม่ด่าอีก เพราะว่า ถ้าเขาด่าอีกคนก็มอง เขามากขึ้น เพราะไม่รู้เขาด่าใคร แต่ คนที่เป็นเจ้าตัวเนี่ยเขารู้ เพราะฉะนั้น ถ้าพี่จะทำอะไรผิด สักอย่างหนึ่ง ยายพวน ก็ เรียกว่า ได้ทีเอาประเด็นนั้น มาเล่า ทุกวันทุกวันพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าพี่ ใส่เสื้อ ตัวเดียวกันทุกวัน แต่ว่า ซักแล้วพี่น้อง เพราะพี่ เจ็ดวันก็มีเจ็ดตัว ใส่วนเวียนกันแบบนี้แหละพี่น้อง เป็นที่ จำกันได้ง่ายขึ้นไปอีกพี่น้องว่าอ๋อนี่ไงเสื้อสีฟ้า หน้าเนี้ยคนนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ท่าเดินของพี่ ก็เป็น ท่าเดินขาเป๋ๆ คนก็ยิ่งจำได้ เพราะฉะนั้น ว่าไม่ใช่ง่าย ที่จะไปทำอะไรแล้วคนจะจับไม่ได้ ทำผิดทีเดียว ลือไปใช้ได้ทั้งปี แต่ทำถูก แค่ทีเดียว มันยังไม่ดังพี่น้อง แต่ถ้าทำผิด อย่างเนี้ยดังเลยพี่น้องเพราะฉะนั้น คนที่อยากจะดัง ก็ต้อง ทำให้ผิด และยิ่งยุคนี้ยุคโซเชียล มันก็เลยกลายเป็นว่า คนที่ จะดังเนี่ย ก็ต้องทำผิดสักอย่างพี่น้อง แล้วได้ดัง ฉะนั้นแล้ว พี่ก็ ไม่อยากจะดังไปแบบนั้น แต่ ถ้ามีคนสนใจ ทำสารคดีชีวิตพี่ พี่ก็ยินดี ก็ ทำออกมาก็เหมือนกับพี่เล่าเนี่ย ก็ประมาณว่า ถ้าช่วงเช้าขึ้นรถ สายหนึ่งเก้าหนึ่ง มาบางเขน แล้วก็ขึ้นรถไฟ ขบวนสองศูนย์แปด ซึ่งจริงๆตอนนี้ หลังจากเขาทำรางไปพี่ก็ไม่ได้ขึ้น เพราะมันไม่ทันรถขบวนสองศูนย์หนึ่ง พี่น้อง ก็เลยต้องมีการปรับแผนเล็กน้อย จนกว่า เขาจะซ่อม รางเสร็จ ก็คงจะหลายเดือน ก็ นึกถึง สถานีรถไฟบางซื่อ เขาก็ นั่งมาตั้งแต่ยังเป็นที่ดินว่างๆ จนกระทั่ง สร้างเป็นอาคาร ใหญ่โตและพี่น้อง ฉะนั้น คนที่จะดัง มีอยู่สองพวก พวกแรก ก็คือ ชีวิต เขาน่าสนใจจริงๆอยากจะทำสารคดี กับ อีกพวกนึงก็คือพวกที่ทำ ประมาณ ทำผิด เล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็จะดังได้พี่น้อง แต่พี่ ก็บอกแล้วว่าพี่ไม่ปรารถนา ที่จะดัง นะพี่น้อง เขาเรียกว่า ยิ่งสูงก็ยิ่งหนาว ยิ่ง ยิ่งดัง ก็ยิ่งมีคนจับจ้อง เช่น เหมือนกับเมื่อก่อน แค่พี่ นั่งรถมอเตอร์ไซค์ ก็ยังมีคนว่าพี่ว่าเป็นพระศรีอานอะไร นั่งรถเครื่อง ก็มันเป็นสิทธิ์ของพี่ ที่พี่จะนั่ง ก็พี่เป็นเป็นคนด้วยเหมือนกันพี่น้อง ก็เป็นสิทธิ์ของพี่เพราะฉะนั้น บางทีเขาพูดแค่นี้ ก็ อาจจะ ละเมิดพี่ได้เหมือนกัน
โปรดทราบที่ชานชาลาที่สองเลยค่ะมาของรถไฟค่ะในชานชาลาที่สองจะมีรถสินค้าวิ่งผ่าน
อ่า อ่า รถไฟมาพอดี เป็นรถสินค้านะพี่น้อง อ่าวันนี้ พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้ ก็ สวัสดีครับ